ความรักของคุณตอนนี้เป็นแบบไหนครับ ข้อหนึ่งครับ ถ้าคุณอายุเยอะแล้วเนี่ยบางครั้งคุณก็ลดสเปคลงมา เพื่อที่คุณเนี่ยอยากจะมีคู่ชีวิต มีแฟนหรือว่าอยากจะแต่งงานครับ แบบนี้คือสมมุติว่าคุณมี list นะครับผู้ชายหรือผู้หญิงที่คุณชอบ 10 รายการครับ เช่นเขาต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้งานแบบนั้นแบบนี้ คุณเริ่มที่จะลดสเปคลงมาครับ นั่นคือใครเข้ามาคุณก็โอเคนะครับ ก็ลองคบดูนะครับ ถ้าโอเคไปกันได้สวยก็แต่งงานกันไปเลย แบบที่2ครับ มีใครเป็นบ้างไหมครับที่พออายุเยอะขึ้นครับ ก็เริ่มที่จะเลือกความมั่นคงมากขึ้นครับ และไม่ใช่ใครก็ได้ครับที่อยู่ๆจะคบหรือว่าเข้ามาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราอายุเยอะขึ้นสำหรับบางคนก็จะเริ่มที่จะมีสเปคมากขึ้นครับ คนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราหรือเปล่า เขามีความมั่นคงทางการเงินไหม ทางงาน ทางอารมณ์หรือเปล่า เขามี mindset ที่ดีไหม เขาเหมาะจะเป็นพ่อของลูกไหม เหมาะจะเป็นแม่ของลูกไหม ผู้ชายบางคนครับอาจจะเขาเรียกว่าลันลากับผู้หญิงหลายคนก็ได้ครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะมองหาผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกได้ครับ เป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ร่วมชีวิตกันไป เป็นคู่ชีวิตกันได้คำว่าคนรักกับคู่ชีวิตเนี่ยแตกต่างกันนิดนึงครับ คนรักคือเราอาจจะคบกันครับ แต่คู่ชีวิตเนี่ยคือมันดำเนินไปจนยาวนานเลยนะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะหาผู้หญิงที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง คนที่สมดุลกับตัวเรานะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าลดสเปคครับ เรายิ่งละเอียดมากขึ้นครับกับคนที่เป็นสเปคที่เราต้องการ เพราะเราต้องการความมั่นคงจริงไหมสำหรับผู้หญิงบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่คบใครแบบไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าพออายุเยอะแล้วครับคุณอยากจะมีคู่ชีวิตอยากจะแต่งงาน ถ้าคุณคิดว่าคุณลดสเปคแล้วใครก็ได้ครับ อาจจะเจอความยากลำบากตอนที่คุณแต่งงานไป หรือว่าคบกันไปครับ แต่พอที่เราอายุเยอะขึ้น เราไม่จำเป็นต้องลดสเปคเลยครับ เราสามารถมีสเปคที่เราชอบได้ครับ ผู้หญิงแบบนั้นผู้ชายแบบนี้นะหรือแบบเป็นเพศไหนก็ตาม เราสามารถที่จะมีรายละเอียดได้ คนของเราจะปรากฏอยู่เสมอครับ เมื่อเรารักตัวเองครับ และไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามครับโอป้าเชื่อว่าไม่ควรลดสเปคครับ เราดีพอที่จะมีความรักที่ดีนะเราดีพอที่จะมีคู่ครองที่ดีครับ เพียงคุณเนี่ยทำส่วนของคุณให้มันสวยไว้ รู้จักคุณค่าของตัวเอง ไม่วิ่งไล่ล่าความรักครับ เพราะว่าหากเราวิ่งไล่ล่าความรักเนี่ยกฎของโลกนี้คือยิ่งเราไล่ล่าอะไร มันยิ่งออกไปครับ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้คู่ควรครับ อยากจะได้แฟนเป็นอินทรีนะครับ คุณก็ต้องทำตัวเป็นอินทรีครับ สภาพแวดล้อมที่คุณเนี่ยอยากจะได้แฟนเนี่ยมันมีหรือเปล่าครับ หรือว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยให้คุณมีแฟนหรือว่าคู่ชีวิตครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องลดสเปคครับนะพิมพ์พร้อมกันนะครับว่าฉันรักตัวเองครับ โอปป้าอีสาน สวัสดีครับ